คุณกำลังมองหาอุปกรณ์รณเพื่อทำไลฟ์สตรีมมิ่งขายสินค้าออนไลน์ไลฟ์สอนหรืออโโบรมออนไลน์ไปจนถึงงานโปรดักชันทำวิดีโอคอนเทนต์และบล็อกตั้งแต่เริ่มต้นด้วยตัวคุณเองผู้ประกอบการหรือระดับบริษัทและหน่วยงานองค์กรมิคแคมลอ่พร้อมให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกในการทำง,งานด้านงานโปรดักชันจากผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นเสมือนเพื่อนคู่คิคดติดอาวุธให้คุณสามารถแข่งขันและผลิตคอนเทนต์ได้ ใครที่กำลังคิดอยากจะเป็นคอนเทนต์รีเอเตอร์นะครับก็คงจะรู้กันอ,อยู่แล้วว่างานด้านนี้มีความหลากหลายอย่างมากนะครับยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันอย่างแพร่หลายอย่างเช่นการทําคลิปวิดีโอสอนทําอาหารสอนแต่งหน้าสอนออกกำลังกายการทําล็อกท่องเที่ยวงานฮอปปี้ต่างๆไปจนถึงการไลฟ์สตรีมไลฟ์ขายของออนไลน์ขายเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับเครื่องสําอางอาหารเสริมหรือขายต้นไม้แบบครบวงจรตามความต้องการของลูกค้าพร้อมระบบดูดออเดอร์ นอกจากนั้นในดับหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยปัจจุบันงานโปรดักชันอย่างการ, like, การไลฟ์การประชุมการแถลงข่าวหรือว่างานจัดแสดงสินค้าทั้งในสตูดิโอหรือว่าการเดินไลฟ์นอกสถานที่เนี่ยโรงเรียนสอนออนไลน์เนี่ยก็มีความสําคัญมากยิ่งขึ้นงานต่างๆเหล่านี้มีความจําเป็นที่จะต้องใช้งานอุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามลักษะรูปแบบของการใช้งานเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้งานที่ต่างกันซึ่งในจุดนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่า การเริ่มต้นการทำงานโปรดักชันด้วยตัวเองจะต้องทำยังไงต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างจะต้องตั้งค่าอุปกรณ์ยังไง ถึงจะใช้อุปกรณ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไปจนถึงการทำงานแบบอัตวานต่อยอดการทำงานในรูปแบบเดิมให้มีความเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น Big Camera มีบริการ l i ลฟ์โปรเซ s บริการจัดเซตไลฟ์ที่จะช่วยคุณตั้งแต่เลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมการจัดการหน้างานดูแลเรื่องแสงสีเสียงให้ภาพชัดแสงสวยระบบไลฟ์ไม่สะุดรวมถึงการเข้าติดตั้งอุปกรณ์และสอนการใช้งานภบ้านเพื่อให้งานของคุณออกมาแบบมืออาชีพ เรามาดูขั้นตอนการให้บริการด้านงานบริก่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปติดตั้งหรือจัดองค์กรน,นะกับลูกค้าเราก็ต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่างานของคุณเป็นการใช้งานแบบไหน อย่างเช่นครูสอนออนไลน์ที่ต้องการทำไลฟ์สตรีมให้ภาพชัดเจนเสียงต้องดังฟังชัดไม่ติดขัดขาดขาด,ขด,ขดหายหายมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เหมาะกับการใช้งานแนะนำกล้องอะไรเลนระยะเท่าไหร่ไม์แบบไหนเลือกไฟเลือกขาตั้งสวิตเชอร์ตัวไหนจบหรือบางคนอยากจะเป็นคอนเทนต์เอเตอร์เป็นยูทูบเบอร์อยากทำวิดีโอทำคอนเทนต์ของตัวเองอยากได้อุปกรณ์ที่ซัพพอร์ตเรื่องความละเอียดไฟลและโปรแกรมที่เหมาะกับการใช้งานเพื่อนำไปตัดต่อหรือเกรดดิ่งสี สายบิวตี้บล็อกเกอร์หรือสาวๆคนไหนที่ต้องการทำร็อกอยากปรับสกินโทนให้ได้ตามต้องการปรับสีผิวให้สวยและเนียนได้อยากได้กล้องที่สามารถฟลิปหน้าจอมาเซลฟี่หรือจับคอมโพสได้เองตลอดเวลาเพื่อได้คลิปที่สวยงามสีผิวสวยสว่างสดใสถูกใจคนดูเรียกยอดไลค์เราก็จะเป็นที่ปรึกษาคอยให้คําแนะนําและช่วยเลือกอุปรกรณ์ที่มีความจําเป็นต่อง,งาน,นนั้นๆให้คุณได้อุปรกรณ์ที่ถูกต้องและเหมาะสมกับลักษณะงานมากที่สุดอยากได้อะไรเราจัดให้ ตามความต้องการตาม,มงบประมาณที่วางไว้เมื <scratching> ่อทราบความต้องการการใช้งานของคุณและวางแผนการใช้งานอุปกรณ์แล้วเราก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญและทีมงานเข้าไปดูแลลูกค้าที่หน้าง,งานจริงในส่วนนี้มีความสําคัญมากครับเพราะแค่การวางแผนการใช้งานอุปกรณ์เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการทํางนานจริงได้การทํางานในแต่ละสถานที่มีความแตกต่างกันไป สถานที่เล็กใหญ่ขนาดไหนไลท์และมีเสียงกล้องไหมต้องแก้ไขยังไงแสงธรรมชาติของห้องเป็นยังไงจะปรับยังไงให้สีตรงเสริมอะไรให้แสงสวยเหมาะกับงานของคุณรวมถึงสอนการตั้งค่าอุปกรณ์เซ็ตระบบสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆและแนะนําการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเวลาอยู่หน้างานไม่ต้องห่วงเลยครับว่าคุณจะทําไม่เป็นหรือกังวลว่าจะไลท์ไม่ได้เพราะเราจะอยู่ดูแลคุณไปตั้งแต่ต้นจนจบใช้งานเองได้เป็นแน่นอนครับ ใครที่มีความกังวลว่าหลังจากที่เข้ามาเซตร,ระบบแล้วถ้าลืมละ่ะจําไม่ได้ว่าอุปกรณ์นี้ใช้งานยังไงหรือเกิดปัญหาตอนใช้งานเรามีทีมงานจะพอตสามารถไลน์หรือวิดีโอคอลกับทีมผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยครับไห่วงหรือถ้าใครอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์หรืออยากจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมก็สามารถทักหาเราได้ตลอด Big Camera พร้อมให้คำปรึกษาครับแล้วพบกันที่ Big Camera กว่า17 0จสาขาทั่วประเทศอย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนกล้องก่อนใครที่ Big Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพสวัสดีครับ